สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะ มนต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะจ๊ะ ก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะในส่วนของพลังงานนะคะ เรื่องราวความรักความรู้สึกนะคะว่าจะเป็นในทิศทางไหนหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาขอดูกันหน่อยว่าพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะในช่วงเวลานี้นะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานมีขึ้นไพ่เดทนะ Justice นะคะ มี 6 เหรียญ มีพลังงาน 3 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Empress นะ รู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณพยายามอยากจะ ending อยากจบกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ไหม เป็นลักษณะของคนที่พยายามที่จะ ending กับสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะ ให้มันแบบว่าอยู่ในจุดที่มันสามารถที่จะไปต่อได้อะในเวของคุณนะคะ มองว่าเป็นชาวธาตุไฟที่กำลังแบบพิจารณาหลายๆสิ่งหลายอย่างในการตัดสินใจนะคะ ด้วยเหตุและผล ด้วยเหตุและผลเนาะในการคิดในการตัดสินใจนะคะ ในแง่มุมต่างๆเนาะ เพราะว่ามองว่ามันมีแนวโน้มของการที่คุณจะได้ตัดสินใจอยู่ แล้วมันก็รู้สึกว่าคุณจะพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยการมีเหตุมีผล แล้วก็คุณยึดหลักของความถูกต้องอะมากกว่าความถูกใจนะคะ ในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ดูชาวธาตุไฟคุณยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าถูกใจนะ แล้วก็ทิศทางมุมมองความรักความรู้สึกนะคะมนว่ามันมีแนวทางของสเต็ปของการที่แบบจะไปต่อในเวของการที่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นในช่วงเวลาเนี้ยมนว่าคุณอะออกไปมีแบบ activity ไปมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเนาะ ได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ได้เจอเพื่อนใหม่ หรือว่ามี connection อะไรในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าเดิม มากกว่าเดิม มากกว่าเมื่อก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ทิศทางพลังงานมันจะเป็นยังไงเนาะ คือเรามองว่าช่วงเนี้ยมันเป็นพลังงานความสุขสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ happy มีความแบบหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในความคิดในความรู้สึกของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ารับได้เปิดใจได้ แล้วก็ มันมองว่าคุณมองหาคนที่สามารถ sharing นะคะ เรื่องราวต่างๆร่วมกันกับคุณได้จริงๆ คนที่สามารถเข้ามาเป็น ทิศทางหรือว่าแนวทางการ สามารถจะพาคุณไปใน step ต่อไปได้อะพาคุณไปใน step ที่มันเป็น แนวทางของความรัก ความรู้สึกที่ดีต่อใจจริงๆ ประมาณนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมา พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มนมองว่าเป็นพลังงานที่คุณ พยายามอยากจะ ending กับปัญหาบางอย่างเนาะ พลังงานขึ้นไพ่เดทขึ้นมา หรือว่าบางคนอะ ชาวธาตุไฟคุณอาจจะได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องแบบมีพลังงานเก่าๆ คนที่จบไปแล้ว หรือว่า คนที่แยกย้ายไปแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานในลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ถามว่ามันจะยุ่งยากไหมล่ะ มันจะแบบว่ามีทิศทางยังไง มนมองว่าพลังงานในตอนนี้คุณยังค่อนข้างฟรี พลังงานยังค่อนข้างแบบเป็นอิสระยังฟรีมากๆ ยังไม่ได้เห็นว่าแบบคุณเครียดหรือว่าคุณ กดดันทางความรู้สึกมากขนาดนั้นนะคะ พลังงานเป็นพลังงานของความฟรีอะ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ยังมีอิสระกับ การได้เปิดใจเรียนรู้หรือว่าทำความรู้จักกับคนใหม่ๆอยู่เนาะในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรอีกใน step ถัดไปนะคะ มาดูกัน พลังงานที่ขึ้นมาเนาะก็ ประมาณนี้อะในเซตแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่านะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรอีกในช่วงเวลานี้นะ พลังงานของชาวเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีขึ้นเด็กถือเหรียญ The High Priestess นะคะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็มี2ถ้วยขึ้นมาเนาะ วิมนมองว่าคุณมีโอกาสทางความรักที่จะเข้ามานะคะ ชาวธาตุไฟ คุณจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาทักทายหรือว่า ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเติมมันเต็ม บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกใจอะ มีโอกาสมีทางเลือกที่ถูกใจโดนใจคุณที่จะเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสพลังงานของ passion ความรู้สึกในการที่จะอยากที่จะอยู่ใน step ที่ไปต่อใน step ถัดไปประมาณนี้พลังงานขึ้นมามีThe High Priestess นะคะ เรารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นั่นแหละ พอ The High Priestess ขึ้นมามันรู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์เป็นช่วงที่คุณมี การดึงดูดนะคะ หลายๆคนเข้ามาคุณดูมีความแบบ ออร่าดูมีความน่าค้นหาดูแบบว่า มีความน่าหลงใหลอะ ราชินีพระจันทร์นะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดูดี แล้วก็ดูแบบมีเสน่ห์จริงๆนะคะ น่าจะดึงดูดให้หลายๆคนเข้ามา อยากที่จะทำความรู้จัก อยากที่จะเรียนรู้กับตัวคุณเนาะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานมันจะเป็นยังไงเนาะ ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ มนมองว่าก็เป็นแนวทางของการที่คุณจะเริ่มมี passion แหละกับการที่จะจะไปใน step ถัดไปนะคะ จะต้องคิดยังไง วาง planning ยังไงนะคะ หรือว่ามีแนวทางในการที่จะไป step ถัดไปในรูปแบบไหนเนาะ มันก็เป็นโอกาสเป็นพลังงานที่จะขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ในเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ คือมนมองว่าคุณมองหาโอกาส มองหาการเริ่มต้นที่ดี ดีต่อใจประมาณนี้ แล้วก็บางคนได้มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะคะ เพิ่มเติมนะ ใน step ต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนได้ หรือว่าเป็นไปใน way ไหนเนาะ คือเราขอดูกันหน่อยว่าพลังงานของใครนะคะ ที่เขากำลังชื่นชอบหรือว่าแอบชอบคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ พลังงานของใครที่เขากำลังชอบชาวธาตุไฟอยู่ในเวลานี้จ๊ะ ใครที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่นะคะ มาดูซิพลังงานของเขาเป็นยังไง ไพ่ขึ้น The Star นะคะ มีพลังงาน4ถ้วยนะคะ มีพลังงาน9ดาบ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสความรู้สึกนะคะ ที่เรามองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นสาย support อะบางคนอาจจะได้เจอสายเปย์นะ คนที่เขากำลังแอบชอบคุณอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะ มันว่าบางคนมีคนที่เขาแบบเป็นสายเปย์ เป็นสายแบบ take care ดูแลเอาใจใส่แล้วก็มนว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ขอใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดเยอะคิดมากเหมือนกันยังไงพลังงานนี้ขึ้น9ดาบอะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่ประมาณนึงเลยนะคะ เหมือนแบบว่าค่อนข้างมีความแบบขี้กังวลแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกที่ตอนแรกคุณไม่ได้คิดแต่ว่าเป็นคนนี้ด้วยที่เขาจะสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับตัวคุณนะคะ ทีนี้พอคุณรับรู้ว่าเป็นคนนี้มนว่าคุณเองก็ไม่ได้คิดเหมือนกันไม่ได้คาดคิดเหมือนกัน ทีนี้มนว่าเขาเป็นคนโดดเด่นนะ เป็นคนที่ shining ในแวดวงในสังคมของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบมีชื่อเสียงอะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในแวดวงในสังคมของการแบบ เป็นที่รู้จัก ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในแวดวงในสังคมการทำงานของเขา หรือว่าบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของสื่อสารออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์อะไรแบบนี้ได้นะคะ คือเรารู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่มีหลายๆคนจับตามองดูชีวิตส่วนตัว ดูเรื่องราวของเขาอยู่นะคะ ฉะนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเซเลบคนหนึ่งนะ เราในความรู้สึกนะคะ แล้วก็คุณเองก็คงไม่คิดเหมือนกันว่า เอ้ย จะเป็นคนนี้เหรอ คือคุณอะมีความรู้สึกว่าตัวเขาดูไม่ได้โฟกัสที่คุณไหม หรือว่าไม่ได้คิดว่าคนนี้จะอยู่ใน choice หรืออยู่ใน list ของเราตั้งแต่แรกนะคะ ประมาณนี้นะ มันเป็นในลักษณะพลังงานที่มันมองว่าตัวเขาเองเนี่ยในตอนนี้เนี่ยในการคิดหรือว่าการสิ่งที่อยากจะเข้ามาหรืออยากที่จะทำอะไรก็รู้สึกแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวคุณจะให้การต้อนรับหรือให้การตอบรับใน step ไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวมนขอดูหน่อยแล้วกันว่าพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นในแง่มุมของความคิดความรู้สึกยังไงบ้างเนาะสำหรับระหว่างตัวคุณตัวเขาเนี่ย การที่เขาจะแสดงออกนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ว่าชอบหรือว่าประทับใจในตัวคุณนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือเขาจะแสดงออกไหมหรือเขาแบบจะเก็บความรู้สึกนะคะอ่ะมาขอดูกันหน่อยนะคะ การ take action นะของเขาคนนี้นะคะไพ่มีขึ้น The Emperor นะคะ มีพลังงาน4ถ้วยเนาะขออภัยค่ะ4ไม้เท้าเนาะแล้วก็มีพลังงาน10ดาบมีพลังงาน1ไม้เท้าผลว่าคนคนนี้ในแง่มุมของความรู้สึกก็คงแสดงออกใน step หนึ่งแหละเป็น passion เป็นพลังงานการ caring บางอย่าง ถ้าบางคนน่ะมันว่าเขามีความหนักความหน่วงมีประเด็นปัญหาหรือว่าประเด็นความรู้สึกอะไรมาเหมือนว่ามันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์พลังงานอะไรเหล่านี้นะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นแนวทางของโอกาสทางความรักทางความรู้สึกที่นนมองว่ามันมีความมั่นคงบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ มีทิศทางที่ดีต่อใจเกิดขึ้นอยู่นะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นทิศทางเป็นแนวทางแหละของการที่จะได้มีโอกาสของ step ของการแบบเติบโตนะคะ เป็น step ของการที่เขามองแล้วอยากให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้น มันไปใน way ที่แบบมันเห็นกันได้ มันรับกันได้ หรือว่าไปต่อกันได้จริงๆอ่ะเป็นความมั่นคงอ่ะ เพราะไพ่ขึ้นมาทั้ง The Emperor แล้วก็มีสี่ไม้เท้าด้วยนะคะ คือพลังงานการ celebrate ประมาณนี้ การแต่งงาน การหมั้นหมาย หรือไปใน step ที่มันมั่นคงขึ้นนั่นแหละ passion ในความรู้สึกก็เดี๋ยวคงจะได้มีการแสดงออกให้คุณได้รับรู้ในเร็วๆนี้นะคะ ทีนี้มันขอดูพลังงานเพิ่มเติมเลยว่าถ้าใน step นะคะ ของ การที่เขามีการ take action มาแล้วอะแล้ว outcome อะที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นไปใน way ไหนเนาะในความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ มาดูซิ ไพ่มีขึ้นพลังงานเด็กถือดาบนะคะ มีพลังงาน7ดาบ พลังงาน2ถ้วยจ้า4ไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน10ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นโอกาสเป็นพลังงาน passion ความรู้สึกนะคะ ทิศทางพลังงานเนาะ การพยายามนะคะ แล้วก็ มันมีความมั่นคงที่เกิดขึ้นพลังงาน4ไม้เท้านะคะ แนวทางของโอกาสทางความรัก โอกาสของความรู้สึกนะคะ ที่เป็น เรารู้สึกว่ามันจะมีการได้ขยับ มันจะมีการได้ เป็น step ของการแบบ เรียกว่าเป็น step ของการที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกันอย่างเต็มที่ แต่ถามว่ามันมีสิ่งที่ถูกใจ หรือรู้สึกว่าการ take action ที่ผ่านมาเนี่ยมันไปต่อได้ไหม เหมือนว่ามันก็มีสิ่งที่โอเคอยู่ แต่ว่าดูเหมือนในช่วงเวลานี้มันเป็นการประเมินอยู่อะค่ะ ประเมินเป็นการส่อง เพื่อที่ว่าถ้าไปใน step ที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นจริงๆ หรือว่า เฮ้ย ถ้าจะไปกันต่อจริงๆ คือดูแล้วตัวคุณตัวเขาก็ ไม่ได้อยากจะเล่นๆกับความสัมพันธ์ใช่ไหม มันเลยต้องใช้เวลาในการประเมินนิดนึง มีการส่องดูกันว่า แล้ว ในพฤติกรรม ในแนวทางปฏิบัติหรือความคิดอะไรต่างๆ มันไปด้วยกันได้จริงๆไหม หรือมันอยู่ใน way ที่แบบ มันเป็น step ยังไงนะคะ ดูแล้วมันมีความทุ่มเท มีความพยายามอย่างมาก เหมือนกันกับในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ดูว่ายังต้องพยายามกันมากๆใน step ถัดไปนะคะเมื่อกี้มันขอดูหน่อยในส่วนของคำแนะนำจากไพ่อะให้กับชาวธาตุไฟนะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ มีพลังงาน5ถ้วยนะคะ มีไพ่ Death ขึ้นมา มีพลังงาน8ไม้เท้านะคะ มี Judgment แล้วก็มีพลังงาน3ถ้วยเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสนะคะ ทั้งความรัก ทั้งความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าก็อยู่ในเวของการที่จะมีการได้ อยากให้คุณแบบเปิดใจนิดนึง เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวคราวที่คุณรอคอยอยู่เนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานของ สเต็ปของการได้ขยับ นะคะ แล้วก็อะไรบางอย่างอะ ที่มันแบบเป็นสถานการณ์อย่างที่บอกในอดีตหรือสิ่งที่มัน เป็นความผิดพลาดความเสียใจอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะต้องปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางกับปัญหาหรือว่าสถานการณ์นั้นด้วยนะคะ ไม่ได้แบบเก็บมาคิดเยอะ เก็บมาคิดมากนะคะ ในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันจะบั่นทอนการใช้ชีวิต หรือว่าบั่นทอนความรู้สึกของตัวคุณเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ มนว่าหลาย ๆ คนน่ะ น่าจะมีการได้ตัดสินใจด้วยในเร็ว ๆ นี้ หรือว่าใครที่รอคอยความยุติธรรม ความแฟร์ในความสัมพันธ์ มนว่าคุณจะได้รับนะคะ มาดูลัคนาราศีกันนะ จะมีลัคนาราศีอะไรบ้าง ชาวเมษนะคะ ราศีตุล แล้วก็ชาวราศีกันย์นะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ